สตันนะน้ำเหลืออุ้ย โอ้มังกรเต็มนะ
แห่ค่า
อุ้ย มังกรเต็ม
You are on the red team.
อุ้ยแก้วหูจะแตก มาแล้วหัวใจของฉัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หัวใจของฉัน มันบุบสลายมันแตกสลาย
Follow me into the endless abyss.
ดู เฮ้ยเดี๋ยว โอเค
อะไร มันโดนหารเงินสามมามันก็เลยประสงค์สักคำ มึง
กูเอาไม่ได้ก่อนกูครับไป
ที่ อีมอดอีปอมดูช้ำมาก โอ้ย
มาตั้งหลังนี่แจ็ค
มึงกูเสียฟิกเกอร์ไปเลย
skill 2ยังไม่พร้อม
อย่าบอกมึงทะเลาะกับกระเทยน้อย
ถ้าอยู่กับกูนี่ได้กินแล้วนี่
Nothing can stop me.
แบ็กแมนมันตัวไหนวะ อีปอมอีนอตถอนได้ก่อน
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
Trying to run away.
อุ้ยขอเธอเอาเลยแล้วฉันจะไปเติมเลือด กระเทยเอาไหมฉันจะไปเติม แล้วก็ไปดูแลกระเทยได้เลย แต่กี้ก็เกือบได้อีไวโอแล้วแค่กูฟิกเกอร์แล้วกูแบบจุ๊บใส่เป็นงนน่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
The shackles of destiny have been broken.
นั่น กระตุก นั่น
My loyal subjects,
skill 2ยังไม่พร้อม
First blood.
skill 2ยังไม่พร้อม
Dragon and Slayer have appeared. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Dragon has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอามาแล้ว
จับไหม มี ไม่ได้เป็นอยู่เก็บ
โอ้อีแบ็กแมนมันอยู่นี่ฮอ
Yes.
กูหูละเอาแก้แทงแบ็กแมนมาก่อนนั่นน่ะ
โจมตี
เออกูกำลังจะบอกว่าอยากขึ้นเออมันอ้อม
Jambaninjo Chongnavona.
อีมัน
Nice assist. An enemy has been defeated.
อ้าว EYO ก็
มังกรเต็มหน้ากู
An ally has been defeated.
เราเป็นอย่างแค่รีเกิดเป็นจริงนี้
You can't get away.
โอ้ยอีนี่มาพอดีอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้มึงได้แค่แคเรเดอร์คุยลงล่างก่อน อีแบ็กแมนมันชอบดัก
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
อื
An enemy has been defeated.
ม
อันที่ยังบอกพ่อเลยนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I'll write something different.
มันเปลี่ยนร่างแล้ว
แจ็ค
It's mine.
You have been defeated.
อุ้ยมันไปขึ้นหัวมาแล้ว
โอ้ยมันก็มาเล่นใหญ่
กลับมาทำไมคะ
หน้ามาเข้าคอบ้านแหน่งก็
ถอยก่อน
คิดไปมีสายเลย
อีแบ็กแมนมันแบบมันอีนั่นมันแบบบอกว่าแบบ ว่าอีนั่นมันหนีมาตอนไหน
My loyal subjects, heed my call!
ทำไมเขาชอบมาเลนกูจ้ะน่ะ
เดี๋ยวซีเดี๋ยวมีจับใกล้นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มีถ้าอยาก เอาอ่ะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ถอยมา ที่รัก ตอน นี้
Your team has destroyed a tower.
กูได้ กูว่านะมันตั้งใจจะทิ้งเลนทุกเลนเพื่อมา เลนกูนี่
Let the darkness embrace you.
โอ้ทำไมมันแบบคอมโบนะ
ได้เวลาเก็บข้อมูล
ไม่ได้ละ ถอยปะมันมีเลือดแล้ว
เนี่ยเข้ามาถึงเราอีก
ถอย
มึงคอยกัน
You can't get away.
You have defeated an enemy.
อืม
ดอกทอง
ถอย
Ultimate.
โอ๊ย
Double kill.
โอ๊ยโอ๊ยสัตว์ตั้นน้ำเหลือโอ้ย โอ้มังกรเต็มหน้า
แย่ค่า
You have defeated an enemy.
อุ้ย มังกรเต็มหน้าเพื่อนกูอี มาได้แล้วแหละมาได้แล้วทำไม
ถอย
ไข่นี่ไข่จะมาแลกหน้าไปแหม
พี่เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Ultimate.
ดอกทองกะ
Your team has destroyed a tower.
เล็กน้อยกัน
ถึงขั้นต้องลุกขึ้นมานั่งเล่นดีๆเลยที่นอนเจ้า อีนั่นมึงเอามายับไข่น่ะยับกูได้ข้างเดียวชนะค่ะ ไอ้เพื่อนกู และแบ็กแมนซ้ำบอกเข้ากับอาญานะถ้าหายตัวมันก็ยังหันอาญา
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Shall we enter a covenant?
กลับละ
You will be mine forever.
พี่เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน skill 2พร้อมแล้ว
มึงมาพี่
ใช่
นาคอนหนีไปได้เนี่ยกูอีกจับคนเดียวกูมีฟิกเกอร์กูจับ
กูก็จับได้
โจมตีป้อมศัตรู
โอเค
เอาอีก
ไปแล้วหนีไปแล้ว
The shackles of destiny.
เสียพิกเกอร์วีวีเลยค่ะเพื่อนกูโอ้
ไม่เหลือเลยกู
เมาก็เข้าหัวมึง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออไปได้แล้วไปได้แล้วมาแล้วปอมมันมาไอ้ยามามาเมียบพอดี
ได้เวลาเก็บข้อมูล
It's mine now.
มันมาแก้เข้าหรอกยับสองตัวก่อน เอาอย่ามารอด
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
เอาอย่ามา อุ้ยขี่หัวดี
เออ
มาเอาก้าตาสองรอบกันนะเนี่ย แย่มากเลยแก สองแทด
Your team has destroyed a tower.
แบ็กแมนมาแล้ว ถอยบอกมึง
Follow me into the endless abyss.
ตายกู้เลยนะ แกเป็นกระเทยแพ้คู่นะฮูกา อีนี่ใส่สู้เอาเลยเอามัน กูกลับแล้ว รับแล้ว <laughs> นี่มึง
Shall we enter?
Shut down.
เพื่อนมึงรักความยิงชีพ
It's mine now.
อีดาวทองแล้วรักความยิงชีพ กูมีฟิกเกอร์แล้ว
ป้อมเนาะถ้าเอาถึงได้ป้อมถึงได้
skill 2 พร้อมแล้ว Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Onslaught.
skill 2ยังไม่พร้อม
Ultimate.
Show me your pain!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตียังไม่พร้อม
Run away.
โอ้ยสโลอย่างน้ำเหลือนี่ บ่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวอันตีอัดหน้ากู
ถอย
อารามอารามมานี่
Your team has destroyed a tower.
อารามมาที่กูนี่
Onslaught. Shut down.
เร็วๆใช่
มึงไม่อย่ามาเอาอีก
เอาไปเรื่องมึงอ่ะอ้าว
It's mine now.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันมีฟิกเกอร์เด้อ
นาคอนแต่ว่านี่
Flicker ยังไม่พร้อม
ฟิกเกอร์วันที่10ปรับเป็น10วิ
มัน
120วิก่อน มาตายครับ
ไล่ มีแมงเอกก็ข้างเขา
My loyal subjects,
โอ้ย เพื่อน กู
heed my call!
สะอูได้ช้ำ
มีข้างเขาทางข้าง
Show me your pain!
โอ้ใครเข้าไปนั้นอ่ะ
An enemy has been defeated.
โอ้ บนปะ
An ally has been defeated.
โอ้
Ultimate.
โอ้กูเข้ามาแล้วล่ะ
ถอย
Shut down.
โหแล้วเข้าไปอย่างไรเพื่อนสาว
กูว่าจะไปช่วยมันนะแต่ว่า
ไปก่อน
อ้าว
Onslaught.
เอาอีปอมรอดอยู่กะตะกี้กูหามันหายไป
มันมีแต่เกินไง
มีตัวเกิด อีดาวทอนี่มาซื้อแต่เกิดต้น เกมเลยกัน
Your team has destroyed a tower.
ก็ตอนแรกกูไม่อยากตายอ่ะ มันตาย
<laughs> กูซื้อไว้ก่อน กูก็เอ๊ะมันหายไปจาก
The shackles of destiny
แมปแล้วก็ยืนกับเกิด มามีฟิกเกอร์ด้วยมึง
have been broken.
ยังไม่พร้อม
หามาเอามานาให้อีปอมแล้วอีนอตเออหายไปละมึง เอ้า อ๋ออยู่นี่มานะ
How about something different?
An enemy has been defeated.
skill 2ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอามาแล้วเอามาแล้วอีหนังนั่นน่ะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อย
Your team has
มามีฟิกเกอร์
มายังเลน กลาง
destroyed a tower.
อุ้ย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 
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ถอยมาอุ้ย เอาละยิงยิงยิงกูจะรอจุบยิงมันดีมากค่ะดี <laughs> นี่คือคำสั่งคนปืนใหญ่นะคะ อีนั่นนะกิ้งเข้ามามึงกิ้งเข้ามา
My loyal subjects!
โอ้
Have been defeated.
ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากไม่เอาดักก้อนเล่น
An enemy has been defeated.
จริงเอาดักซิลิคอนดักซิลิคอน เอาดักซิลิคอนเล่น
An ally has been defeated.
อืม
เอาดักเซอร์เยอะเล่นๆน่ะ
ใช่เล่น
skill 2พร้อมแล้ว
Let the darkness embrace
อ๋อแล้วอีนั่นรออย่างอ่ะ
โอ้
Been defeated.
แล้วมันรอสกิลคูลดาวน์มัน
มึง
โอ
มัน้มีคูลดาวน์
ย
Double kill.
แกเธอได้ขายตาเกิดทิ้งไปละ เพราะว่าตาเกิด บอกเกิดที่มึงแล้ว
ได้ไวโอนี่ถ้ากูได้ไวโอนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาอันนั้นเล่น
อีปอมมึงต้องเปลี่ยนเป็นเกียวแทนแล้วล่ะแต่เกิดมึงใจไปแล้วละมึงตายสองรอบแล้วนี่
ๆเป็นไรเอาไว้แบบ
มึงเอาไว้ประดับด้วยมึง
หืม
<laughs> มันมามีประโยชน์
บอกเกียวนะ
You have defeated an enemy.
skill 2ยังไม่พร้อม
มามีตัวหายตัวแหละ
The shackles of destiny
หายตัวมากระโดนกูยับ
have been broken.
อ๋อมันซ้ำอันนี้ อ๋อ มันต้องได้
An ally has been defeated.
Bloodbath.
ทำไมแบบยิงป้อมแต่นี้ แล้วคีบมันหายไปไหนหมด
Kill.
คีบหาย
นี่นะนี่นะ
Shut down.
Nothing can stop me.
รอมึงนานละ
แต่นะเอามึง โอ้มึงเข้าไปเลยป้อมมึง มังกรมึงกะ มึงเจอนี่ งูเขียวงูเหลือม
Victory.